กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน กับผมนายปิยะนัน ตัณฑสุริยะ เลขทะเบียน 5102100039 กลุ่มวันพุธ จะมาขอนำเสนอการวิเคราะห์สภาพคล่องของบริษัท GFPT จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทหลักของกลุ่ม GFPT ได้ทำการก่อตั้งขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2524 โดยทำการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเมื่อเดือนมกราคม พ.ศ. 2535 ดำเนินธุรกิจการผลิตและการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ไก่สดแช่แข็ง ไก่แปรรูป รวมทั้งผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ภายใต้เครื่องหมายการค้าของบริษัท ซึ่งดำเนินการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ การวิเคราะห์สภาพคล่องทางการเงิน การวิเคราะห์สภาพคล่องทางการเงินของบริษัท GFPT จำกัด เป็นการวัดความสามารถในการชำระหนี้สินระยะสั้นของบริษัท ปรากฏว่าอัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนของบริษัทในปี 2553 และในปี 2554 มีอัตราใกล้เคียงกันประมาณ 2.68 เท่า ซึ่งนับว่าอยู่ในระดับมาตรฐาน อย่างไรก็ตาม ผู้ลงทุนต้องพิจารณาสินทรัพย์หมุนเวียนของบริษัทส่วนใหญ่ ว่าเป็นสินทรัพย์ที่ใกล้เคียงกับเงินสดมากน้อยเพียงใด โดยวิเคราะห์จากอัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนเร็ว ซึ่งได้ตัดสินค้าคงเหลือ ที่ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงสุดในบรรดาสินทรัพย์หมุนเวียน และมีสภาพคล่องต่ำออกไป จะเห็นได้ว่าเงินทุนหมุนเวียนเร็วของบริษัทเท่ากับ 0.77 ในปี พ.ศ. 2553 และเท่ากับ 0.71 ในปี 2554 ตามลำดับ แสดงว่าสภาพคล่องของบริษัทอยู่ในระดับต่ำกว่าเฉลี่ยเล็กน้อย และอัตราส่วนนี้ได้ลดลงภายในช่วงระยะเวลาหนึ่ง อัตราส่วนหมุนเวียนของลูกหนี้ที่เพิ่มขึ้น และจำนวนวันโดยเฉลี่ยในการเก็บเงินจากลูกหนี้เท่ากับ 18 วัน ซึ่งสามารถเก็บเงินได้คงที่เท่ากับปี 2553 แสดงว่ามีการปรับปรุงในเรื่องของการเก็บเงินได้ มีการปรับปรุงเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือ โดยการส่งเสริมการจัดจำหน่ายเพื่อเพิ่มยอดขายด้วยการโฆษณา หรือการปรับปรุงช่องทางจัดจำหน่าย ให้สามารถระบายสินค้าได้เร็วขึ้นเป็นต้น การวิเคราะห์ผลการดำเนินงาน การวิเคราะห์ผลการดำเนินงานของบริษัท ในส่วนนี้แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพการใช้สินทรัพย์หมุนเวียนของกิจการที่ก่อให้เกิดการขาย เทียบกับสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนทั้งหมดของกิจการในปี 2553 มีอัตราส่วน 2.50 ในปี 2553 และเทียบกับในปี 2554 ซึ่งเท่ากับ 2.33 ซึ่งแสดงให้เห็นว่าบริษัทมีการใช้สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนอยู่ในระดับที่ดี ในอัตราส่วนการหมุนเวียนของทุนในปี 2553 มีอัตรา 2.51 และในปี 2554 ลดลงไปเหลือ 2.50 โดยกิจการก่อหนี้สินลดลง ในส่วนของกำไรจากการดำเนินงานและกำไรสุทธิในปี 2553 เหลือ 0.08 และ 0.10 ตามลำดับ การวิเคราะห์ความเสี่ยงทางการเงิน อัตราส่วนหนี้สินต่อสินทรัพย์เป็นอัตราส่วนที่วัดว่าแหล่งที่มาของเงินทุนในสินทรัพย์ของบริษัทมาจากการกู้ยืมจากเจ้าหนี้ในอัตราส่วนที่เท่าเท่ากันสำหรับบริษัทนี้อัตราส่วนของหนี้สินต่อสินทรัพย์ได้ลดลงจาก 0.41 ในปี 2553 เป็น 0.40 ในปี 2554 แสดงว่าอัตราส่วนการกู้ยืมประมาณครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์รวม นอกจากนี้อัตราส่วนของทุนซึ่งเป็นอัตราส่วนที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการชำระหนี้ระยะยาวของบริษัทนี้ได้ลดลงเล็กน้อยจากปี 2553 ซึ่งหมายถึงอัตราส่วนของหนี้สินลดลง แสดงว่าผู้ถือหุ้นมีโอกาสจะได้ผลตอบแทนน้อยลง เพราะมีการใช้เงินทุนกู้ยืมน้อยกว่าการที่ผู้ถือหุ้นสามัญและหุ้นบุริมสิทธิเข้ามาซื้อหุ้น รายได้จากการขาย บริษัทมีรายได้จากการขายรวมในปี 2554 เป็นจำนวน 14 พันล้านบาท เพิ่มขึ้นในอัตราร้อยละ 14% โดยแหล่งที่มาจากการเพิ่มขึ้นของยอดขายของธุรกิจฟาร์มเลี้ยงไก่และธุรกิจอาหารสัตว์ รายได้อื่น บริษัทมีรายได้อื่นรวมในปี 2554 จำนวน 218 ล้านบาท ลดลงจากปี 2553 เป็นจำนวน 1 ล้านบาท ผลต่างเกิดจากผลกำไรอัตราแลกเปลี่ยนในปี 2554 ต่ำกว่าในปี 2553 ต้นทุนขายในปี 2554 ได้สูงกว่าในปี 2553 คิดเป็นร้อยละ 15% ขอบคุณมากครับ